แล้วมารยาทดีดูเวลาเดินมันคอมเรียบร้อย คนแก่กูไอ้เปรต ไม่ใช่คอมหรอก ปี้ ถึงยอดทองถ้าข้าไม่อยู่พวกแกอยู่กันได้ ไม่ปลื้มกับเราเพราะมันเป็นคนที่ว่า คือมีเมียเป็นหลักครับ เมียเป็นหลักครับเมียผมรวยครับ อยู่ไหนอะเมียมึงอะ บ้านผมได้บ่ยิ่งโยนาตาวีครับ แควนมึงโยนาตาวี น้ำหนัก48โลอะแกสุดยอดเลยนางงามเลย น้ำหนัก48โล48โลเปรียบกูเว้นตัวเดียวเจ้าเข้านำกลาง ไม่อันนี้คุณแรงตีเลือจากรอยมาแล้ววัน โอ้รอย48 เห็นไหมไอ้รอดความอ้วน ลดแล้วกูเจออุลาอุบหมายแล้วนั้นหนึ่งวันก่อนเห็นไหมมันปวดใจก็ไปแล้วติดเปรตยังมุนไม่รอด เอวมันเต่าวงพอดีเลยมึงคิดเลย เด้อเมีย140เลือโลวังนี้ขึ้น179เลย โยเลยไหมเนี่ยโยมึงรับบานก็กางเกงในไหมกูตัวที่ ห้องไปน้อยป้าไปตำมุงนี่ กึ่งแล้วนอนก็ตั้งหาดใหญ่เลยทีนี้ แล้วไงเปรตอยู่ปะนั้น แต่เมียกูแกงไงแก้วกับป้าตัดยาง ตัดยางยางเช้าละ200แผ่นตัดคนเดียวไม่ต้องเคยช่วยตัด คนยิ่งพี่ได้ตัดยางคนเดียวเช้าตั้ง200แผ่นกว่ามาจ่ายไหม ไม่จ่ายก็ใกล้เคียงแล้วเอาแต่ โจเมียกูได้เมียกูอันขึ้นเปล่าวันจ้ำปันน้อยโล คนยิ่งขึ้นเปล่าวันจ้ำปันน้อยมึงอย่าโบกว่ามาจ่ายไหม ไม่จ่ายก็ใกล้เคียงแล้ว พอไม่ต้องโบโซเมียกูได้เมียกูอันเกิดลูกต่างว่านได้ดู คนยิ่งเกิดลูกต่างว่านกว่ามาจ่ายไหม ไม่จ่ายก็ใกล้เคียงแล้ว <laughs> ถึงหางก็ไม่คืนนิ้ว ก็ไงโจ้ใกล้เคียงว่าเผื่อน ล่าหมอกจอกกะเปรตเคยเอาแรงเปรตอยู่ปานนั้นปลอดไม่เคยเอาปลอดเลย เนี่ยแต่มาดูตก กูชอบนี่คนหาดใหญ่นี่น่ารักนี่ คนหาดใหญ่นี่ไม่ใช่ว่าโยเราขนาดแค่ก็คอกเลยยังหนังจีบกันเลยนะลุง น่าลุงนั่งแต่ว่ากำกูเห็นใหญ่อันสัก70เดือนเนี่ย คนชายอันสักประมาณ80คนยิงอันนั่งอยู่บนเก้าอี้คนชายมาตึงคิดแหละตามเนี่ย ปลูยังน้อง เขาก็มากไอ้บาทหลวก ก็มากเลยจีบนี่กูเห็นยิ้มปากวำมาสักเสียงแล้วคุณแกน คนชายอันว่าน้องมีลายไหมน้อง คนยิงอันว่าโลกขึ้นนายช่องลายไม่ได้ลิ้นเตี้ยวะ พลูยังเออน้อง <laughs> อย่าเปรต บาสรุปว่าวันนี้ข้าเดินทางยอดทอง ครับ ทีนี้ข้าจะไปจีบผู้หญิงธิดาทั้งสองว่ายังไงดีอะ คำแรกที่เจอหน้าน้องพูดเลยครับ น้องพูดเลยว่าน้องกับธิดาสาวครับ บัดนี้พี่มีความรัก เต็มหัวใจที่จะมามอบให้น้อง ให้น้องเอาถุงพลาสติกมาใส่เอาความรักนี้ จ่อปากไว้ให้ดี แล้วพาไปใส่ช่องฟรีซ ถ้าน้องต้องการใช้ความรักนี้วันไหน เธอพาไปแช่น้ำ ความรักมันหมูสามชั้นเหรอ แหลงมากคนหญิงไม่ชอบเชื่อกูตะ คนชายสมัยนี้แหลงมากอารมณ์ดี คนหญิงเกลียด คนหญิงสมัยนี้ชอบแหลงสั้นๆ จีบหายนี่จีบหญิง เข้าไปแค่เสร็จแล้วคิดแล้วถามว่า พลูยังเออน้อง มึงไปนั่งให้พ้นนะ ตัวคุยจัดเปล่าๆ เราพี่อะไร มันรู้แล้ว ลูกกูแก่ก็แล้ว ลูกกูต่อไปหน้าเป็นทหารแล้วหรอยแล้ว
โอ้ย ยอดทอง ลูกมึงจะได้เป็นทหารเหรอ
ครับ อย่างน้อยพันเอกลูกกู ลูกมึงไงโตได้มั้งเออพันเอก ของกูพันเอกไม่รับประกัน ถ้าพันลำเป็นแล้ว